ปลาหมึกยักษ์แปซิฟิก สัตว์ที่ฉลาดจนน่าขนลุก จนมีบางคนเชื่อว่ามันคือสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว เจ้าปลาหมึกสายพันธุ์นี้อาจหนักถึง 70 กิโลกรัมและยาวกว่า 4 เมตร แต่ที่น่าทึ่งยิ่งกว่าก็คือ สมองที่ซับซ้อนและพฤติกรรมอันน่าทึ่งของมัน สมองของมันมีเซลล์ประสาทกว่า 500 ล้านเซลล์ ที่น่าประหลาดก็คือ กว่า 60% ของเซลล์ประสาทเหล่านี้ กระจายอยู่ในแขนทั้ง 8 ของมัน ทำให้แขนของมันเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระ โดยไม่ต้องรับคำสั่งจากสมองหลัก ราวกับว่าแขนแต่ละแขนมีชีวิตของตัวมันเอง ในปี 1992 นักวิจัยจาก Seattle Aquarium ได้ทำการทดลองที่เป็นที่รู้จัก โดยให้ปลาหมึกยักษ์แปซิฟิกเปิดฝากระป๋องที่บรรจุปูเอาไว้ด้านใน ผลคือปลาหมึกสามารถเปิดฝาได้สำเร็จหลังจากลองผิดลองถูกหลายครั้ง แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเรียนรู้จากประสบการณ์และการแก้ปัญหาเชิงซับซ้อน ยังมีการทดลองอื่นจากมหาวิทยาลัยออตตาวาที่พบว่า ปลาหมึกสามารถจดจำใบหน้า จดจำเส้นทางและแสดงอารมณ์ตอบโต้ได้อย่างเฉียบแหลม ทั้งที่มันไม่มีโครงสร้างสมองเหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แต่สิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มเริ่มตั้งคำถามมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่ความฉลาดเท่านั้น DNA ของปลาหมึกมีความซับซ้อนอย่างน่าประหลาด งานวิจัยหนึ่งที่ตีพิมพ์ในปี 2015 พบว่ารหัสพันธุกรรมของปลาหมึก มีการจัดเรียงที่ไม่เหมือนสิ่งมีชีวิตใดๆบนโลกอย่างชัดเจน มันมียีนที่เกี่ยวกับสมอง การเรียนรู้และระบบประสาทจำนวนมากผิดปกติ จนนักวิทยาศาสตร์บางคนถึงกับเสนอแนวคิดว่า ปลาหมึกอาจไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการจากสายพันธุ์บนโลกนี้ทั้งหมด แม้ยังไม่มีหลักฐานเพียงพอจะสรุปได้แน่ชัด แต่มันก็เป็นปริศนาที่ทำให้เรามองปลาหมึกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บางทีปลาหมึกอาจเป็นผู้มาเยือนจากห้วงอวกาศที่รอวันเปิดเผยตัวตน เมื่อถึงเวลาของมัน หากคุณชอบวิดีโอนี้ กดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์เพื่อติดตามเรื่องราวแบบนี้ได้อีก ที่ช่องของเรา